การส่งนกครับผม นกกรงหัวจุกนะครับ มีนกที่มีทะเบียนนะครับ มาจากเชียงรายนะครับ ปลายทางสมุทรปราการครับ นี่น่าน่าจะเป็นเอกสารนะพี่เขาบอกว่ามันเป็นเอกสารให้หมด มือมัน จับอยู่ช่องนะครับ แกะให้ดูนะครับว่าเอกสารมีอะไรบ้างนะครับ ก็ค่อนข้างแกะยากหน่อยครับมือหนึ่งจับโทรศัพท์อยู่แบบนี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ จะดูตัวนะครับ ยังไม่ได้เอาออกจากกล่องนะครับเพิ่งเพิ่ง เพิ่งมาถึง เดี๋ยวค่อย ไปดู ตอนแกะกล่องนะครับ ใส่กรงนะครับ พอดีเสียงดังด้วยนะครับ ก็มาใส่กรงเรียบร้อยครับ มีอาการต่อสู้นะครับ ไม่ได้เห็นนกนะครับเห็นเห็นพระ <laughs> นกมีอาการต่อสู้อยู่ครับ ค่อนข้างจะเปรียวหน่อยครับ นกยังอายุน้อยอยู่นะครับ